ร้าน Pranakorn Padthai เนี่ยเป็นร้านอาหารมุสลิมที่ตั้งใจทำเพื่อมุสลิมมากๆเลย จะบอกว่าทั้งเอเชียทีคเนี่ยเราเป็นร้านเดียวที่มีหนังสือรับรองฮาลาลเนาะก็อยากให้มุสลิมทั้งไทยทั้งต่างชาติได้ลองมากินกันดูค่ะ อาหารก็สดใหม่แล้วก็พร้อมที่จะรับคำติชมของทุกคนเนาะอะไรกลุ่มค่ะ ร้าน Pranakorn Padthai and Thai food เนาะอยู่เอเชียทีคโกดัง2ตอก8-10ค่ะ ร้านนี้เปิดมาปีนี้เข้าปีที่ 4 และก่อนหน้านี้ทำอะไรอย่าง แต่ถ้าเป็น feel ร้านอาหารเลยเนี่ย ถ้าเริ่มจากผัดไทยเนี่ย มีไปทำที่พาณิชย์พระนครถึงชื่อร้านพระนครเนาะเพราะเราขายผัดไทยที่แรกที่พาณิชย์พระนครตรงทำเนียบรัฐบาลอะเนาะแล้วก็ขายดี ก็เลยคิดว่าอยากทำผัดไทยให้มันว่างทางเนี้ยทางเอเชียทีคเขาเปิดโกดัง7เป็นศูนย์ฮาลาลพี่ก็เลยเข้ามาเปิดที่นี่ แล้วมันก็ขายได้ดีเลยแหละ ถ้าได้ไปดูรีวิวเก่าๆที่เขารีวิวเสร็จแล้วโกดัง7เขาเลิกไปทางเอเชียทีคเปิดเป็นโกดัง2ขึ้นมา พี่ก็เลยมาเช่าร้านเล็ก ๆ อยู่เมื่อก่อน4ห้องเนาะช่วงแรกคือคนไม่รู้จัก เพราะว่าคนเดินไม่ถึง ตอนนั้นมันโชคดีมั้งที่มีไกด์ที่เคยรู้จักเราจากโกดัง7แล้วว่าเราเป็นร้านฮาลาลเดินเข้ามาแล้วบอกให้เราจัดเซตทัวร์ซิตอนนั้นที่เปิดแรกๆเนี่ยทำทัวร์ยังเสิร์ฟจานกระดาษอยู่เลยเซตแรก 45 คนจำได้เลยโดนด่ายับเพราะว่าโกดัง2เนี่ยแรกเริ่มเปิดมาเนี่ยเขาต้องการให้ทุกร้านมากินแชร์กัน โดยใช้ภาชนะเป็นจานกระดาษที่เก็บทิ้งได้เลยไม่ต้องล้างหลังจากนั้นมาเราก็เลยเปลี่ยนเป็นจานเมลามีนอะไรคือพัฒนามาเรื่อยๆอ่ะแนะนำที่จัดให้กินวันนี้อันแรกเนี่ยปลากระพงนึ่งมะนาว คนน่ะเขาบอกว่าปลาที่เนี่ยสด เพราะเราซื้อของทะเลสดทุกวันนะ แต่ไม่ถึงกับสดแบบเป็นมานะแต่มันซื้อใหม่ทุกวันไม่ได้เอามาฟีดไว้ แล้วเรารู้สึกว่า ของเราพิสูจน์ได้ว่ามันสดตรงที่บังเอิญว่าบังฮาซันแกมากิน แกมาหาร้านฮาลาลเหมือนไปไอคอนแล้วมา แล้วบางแกมากินเราก็ไม่รู้หรอกว่าใคร แต่แฟนอะจำได้ว่าเอ้ยเนี่ยคนเนี้ยเขาเป็นยูทูบเบอร์ตอนแรกก็ยังไม่รู้จนแกพูดอ่ะแล้วได้ไปฟังแกชมเลยบอกว่าผมอ่ะขายอาหารทะเลเนาะแล้วผมมากินร้านเนี้ยผมรู้เลยว่าอาหารสด แล้วก็อีกเมนูนึงเป็นผัดไทย แต่ว่าเจ้าอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นผัดไทยกุ้งผัดไทยทะเลอะไรแบบนี้เนาะแต่ของเรามีผัดไทยปูมีผัดไทยแซลมอน วันนี้ที่อยากให้ลองคือเป็นผัดไทยปูของที่ร้านเนี่ยใช้ปูก้อนเนาะอีกเมนูหนึ่งเป็นไก่ห่อใบเตยลูกทัวร์เนี่ยร้องขอเลยเป็นอาหารดังของอินโดมาเลเลยนะ ว่าแบบไก่ห่อใบเตยต้องมากินที่เมืองไทยอะ่ะเมนูหนึ่งเป็นอะไรนะ เป็นเล้งเล้งเนี่ยตอนแรกไม่คิดจะทำเพราะว่าเนื้อมันแพงเนาะแต่ลูกทัวร์เรียกว่าเอ้ยพี่ผมไปจอร์ดมา ผมอยากกินเล้งมากๆเลย แต่มุสลิมเราอ่ะกินไม่ได้ไงผมอยากรู้เล้งเป็นยังไง ก็เลยทำแล้วก็ได้รับการตอบรับดีทั้งคนไทยที่ไม่ใช่ทัวร์แล้วก็จากทัวร์ด้วยต้องลองอ่ะแต่ถ้ามาลองแล้วยังไม่ชอบก็บอกกันได้นะ เราปรับปรุงได้เมนูหนึ่งที่อันเนี้ยคือ พวกประมาณอาหรับตะวันออกกลางเนี่ย request เลยว่าเนี่ย you ไปเปิดที่บ้านฉันไหมโดฮานกาตาร์ดูไบอะไรก็ตามคือทะเลถังเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยขาย 2,500 นะต่อจาน แล้วก็ไม่ได้ไซส์อย่างที่เราทำด้วย ของกินที่เอเชียทีคราคาแพง อันเนี้ยไม่เถียงเนาะแต่ว่าร้านเราอะราคาไม่แพง มีลูกค้าหลายคนเลยนะที่แบบคือเทียบราคาห้างแล้วบอกว่าเฮ้ยราคาไม่ได้แพงเลยนะทำไมอยู่ราคานี้ได้ คือเราอะอาศัย volume ทั้งทัวร์คือทำทุกอย่างอะทั้งทัวร์ทั้งจอนทั้งอะไรคือกำไรน้อยหน่อย แต่ลูกค้าได้กินอะเราโอเคเราก็เลยทำราคาที่คนไทยจับต้องได้ด้วย โรตีเนี่ยอันนี้แล้วแต่คนชอบโรตีพี่มี2แบบ ถ้าเป็นมุสลิมอย่างเราเนี่ยเราจะชอบกินโรตีนุ่มที่แบบเมื่อก่อนนี้ม้วนๆเนาะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหากินค่อนข้างยากที่จะเป็นโรตีแบบนั้นก็เลยทำเพราะตัวเองชอบแบบนั้น แต่มันมีโรตีกรอบด้วย ซึ่งลูกค้าสถานทูตอิหร่านมั้งมากินแล้วบอกว่าเฮ้ยเนี่ยอร่อยอันที่2เป็นโรตีแซนด์วิชโรตีแซนด์วิชเนี่ยพี่ mix มาจากวิปครีมสดเนาะมีสตรอเบอรี่อีกอันนึงเป็น toast ตอนแรกทำไม่เป็นเลย แต่ได้คนสอนเป็นเชฟเบเกอรี่ของโรงแรมดูโอเรนเตนถือเป็นเมนูขายดี ก็ลองมากินเนาะร้านฮาลาลเล็กๆร้านหนึ่งเป็นร้านอาหารมุสลิมที่ตั้งใจทำเพื่อมุสลิมมากๆเลย ก็อยากให้มุสลิมทั้งไทยทั้งต่างชาติได้ลองมากินกันดูค่ะ อาหารก็สดใหม่แล้วก็พร้อมที่จะรับคำติชมของทุกคน